อุ้ยโดนบักใหญ่ โดนบักยักษ์ บักยักษ์ปากรูครับผมพี่น้องครับเป็นไหน เป็นไหนครับผม เจอสูตรปากรูเข้าไปอะ โดนบักใหญ่สิครับผมบ้าไปแล้วครับผู้ชายคนนี้ครับ สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องมันหยังล่ะครับนี่มึง โอ้โห หวยหนูไหม ไม่เลยครับผม ข้างทางครับนี่ถนนเลยนี่ หมายเคยใส่ปีกายนี่ครับ เนี่ย มึงห้อยมัน อันควัดครับผม ปื๊ดกวยบักยางงามพี่น้องครับ <laughs> มันเจอสูตรอัดปากรู กับเหยื่อปูเผานี่ครับผม10 กว่าตัว ไว้ไปซ้ำหมายเก่าที่เขาเคยได้ เคยใส่ หรือมาเมืองหมองหนีก่อนครับ แจม ใส่เลย ปากขวยเลยครับผม สูตรปากขวย เห็นขวยนี่ยางมาเลยครับ มาแตะ เรียบร้อยบอกเลย นี่ พูดมันมีขวยอีกอยู่ฟังบน บักงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหมองนี้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องครับ นี่มันเรียนอยู่นี่ตัวนี้ นี่ มันเรียนอยู่นี่ครับ ห่างทางเลยได้ครับนี่ เห็นมันเรียนออกเรียนเข่ายุดหูนี่ ใส่มันอีก จากหลังหนึ่ง ใส่ติดถนนเลยพี่น้อง กระปูก็ เป็นกระปูแช่เย็นเนี่ย ปูไม้เนี่ยผสมกันไปครับ มามันแลน พี่ ฟังพี่ก็มี อุ้ยขวยยางงามพี่น้องครับ พี่อะทางแลนไหม อุ้ยยางงามตัวนี้ สวยๆเดี๋ยวขอใส่ก่อนพุ่นแลนขึ้นไปพุ่น เดี๋ยวใส่ไปพุ่นแล้วดิขามไปใส่หัน ฮ่าฮ่ายางเด็ดครับผม อาณาจักรหนูขาต่ำเลยพี่น้องครับอยู่นี่ กับผมหมดก่อนใส่มาบ่หอด เหยื่อหมด โอ้โห ใส่ตะบวงครับพี่น้อง ก็คือมาใส่แล้วละไม้นี่ มึงครับผม นี่ตะขวย นี่ใส่บ่วงไว้ 1 2 3 4ฝั่งนี้4หลัง เพื่อห้อยแลน แม่นหมดเลยพี่น้องนี่ หนูขาต่ำหน่อย แม่นหมดบ่วง กลับนี่บักย่างหลายเลยครับมื้อนี้ ใส่จนหมดเลย ประมาณ16 17หลังนี่แหละ ว่าเหยื่อปูเฮาประมาณนั้น ผมว่ามั่นใจ ปู16 17ตัว ใส่จนบ่เหลือครับ บ่เหลือกับปูพ่อโตเลย มาใส่บ่วงต่อนี่ครับ แม่นหมดได้นี่บ่วง นี่ ใส่รัดไว้หมด นี่ กับบ่วง กับบ่วง ก็กลับ เลี้ยงเลย แถวนี้ ขวยบักทางบักยางงามครับ แล้วก็ได้โพ้นอีกสี่หลังครับอยู่กลางไหนาน่ะ น่าจะเป็นหนูขาตั้มแหละครับแถวนี้ หมายแรกน่าจะเป็นหนูใหญ่ หนูผูกใหญ่ แจ๋วแจ๋ว เห็นปะคันแท้ที่เอาใส่ประจำ หนูเริ่มท่อนมาอยู่นี่แล้วแรงๆนี่ ใส่แซ่ได้เลย ใส่แซ่แบบเป็นเดือนก็ได้กับไม้นี่ พุ่นละจนหอด สงกรานต์จนหอดเป็นว่านเข่าพุ่นละ ไม้นี่ผมใส่ เพียห้อยขวดใหม่ๆใส่ไว้อยู่ฟังพี่น้อง บักหลายบอกเลยบักครับบักหลาย ไปจังไรกะทะลุนกันเมืองครับผม นี่ใส่บ่วงมาอีกก่อน นี่ใส่ตั้งแต่หลังนี่ หลังแรก นี่ ยาวไปผล ติดตามกันบ้างครับผมมื้อเช้าเจอกัน มาลุ้นน้ำกันครับผม สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5เกือบ6 โมงเช้าละ ตี 5:50แล้วพี่น้องครับพามายำกับดักหนูเฮา ใส่ไว้บักย่างหลายครับผม อันดับแรกแล้วก็ มาดู แถวนี้ก่อน บ่วง ไม้นี่6 หลังครับผม บ่วงหลังเดียวนี่แหละ โดนไหมไม่โดนครับ หมูหันเอาใส่ไปปากงู งูบักยางงามเนาะ หัวยางงามเลย รู้ว่าโดนบ่ นี่หลังหนึ่ง อยู่หันหลังหนึ่ง ทางถนนครับผมนี่รถแดนอยู่นี่ สวยแล้ว อุ้ยโดนบักใหญ่ โดนบักยักษ์ บักยักษ์ปากรูครับผมพี่น้องครับเป็นไหน เป็นไหนครับผม เจอสูตรปากรูเข้าไปอะ โดนบักใหญ่สิครับผมบ้าไปแล้วครับผู้ชายคนนี้ครับ <laughs> ปวดเอวว่าใส่ปากหูบ่เขามาเมืองเอาโลดพี่น้อง <laughs> หมดกิโลอีกแล้ว พี่น้อง เมืองครับผมการคว้าฝรั่งเต็มๆแบบนี้ โอ้ย มันก็ขางครับพี่น้อง โอ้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  สิตกสะไม่ยังดอก อะไรกันครับนี่ บ้าไปแล้วครับผู้ชายคนนี้ครับจัดบักกิโลอีกแล้วครับผม <coughs> บักกิโลอีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้โห ไป โดดแล้ว อยู่บ่ถือดอกมูนี่ หนูบ่หลายตัวดอกผมว่า บ่ถือ กรูเห็นตัวพี่น้อง มัดเองแก่เองว่าได้ หนูแลนไปแลนมาอย่างนี้ตัวเดียวบ่ มันคือบ่เข่าหลังนี่ อีกหนึ่งหลังครับผม บ่ถืออีหลีอะ ไว้บอกย่างงามอยู่นี่ บ่เอาครับพี่น้อง ไป หมายที่สองลุยต่อ สวยแล้ว มาพี่น้องแจ้งแล้ว โพ้นนี่ซี่หลังครับ หนูขาต่ำหนกโพ้นนี่ เฮ้ย เอาดีด ดีดบ่ถือครับผม เอีย ดีดบ่ถือพี่น้องหลังนี่ บ่วงที่บ่ถอดนะครับใส่แซ่ไว้ กลับเข้าไปใส่ ว่าดีด โอ้ย จะน้ำพี่น้อง โดนสิจ๊ะ โดนสิจ๊ะเธอจ้ะเธอจ๋า มาแล้วจ้ะแต้มที่สองเลยจ้ะ ก้านคอฝรั่งเต็มๆแบบนี้ หนูพุกตัวนี้ ว่าหนูขาตั้ม ยังอยู่หนีบ่เอา มดแดง มา สอง ทั้งบ่วงทั้งกับเหรอครับอยู่นี่ บ่วงเรา เป็นยังไง ซื้ออยู่ มีหอนห้อยพัน บ่เลียนบ่พี่น้อง บ่พานครับ พานก็ใส่ไว้นี่ละ กลับกับบ่เอา โดนสิจ๊ะ โดนสิจ๊ะหลังนี้ กู้ส่วนตัวพี่น้อง เดี๋ยวได้ครับผม แย่ดีๆก่อนงั้นน่ะเอาออกจากกันยากก็ยังนี่ โดนสิจ้าเธอจ้าเธอจ๋า เหยื่อปูเผา ปีนี้จังอีหลีครับเหยื่อปูไหมใส่แต่เหยื่อปูเลยพี่น้อง หลักๆเลย เนื้อแรงๆเขาก็ใส่เหยื่อเข่าคือเก่าละ ตัวงามอยู่ครับผม สวยอยู่ ทางนี้ไม่โดน ไม่โดนแล้วก็ไม่เป็นไร เราได้บักยักษ์ใหญ่แล้ว <laughs> กลับอยู่ซื่อใดล่ะ พี่น้อง หมดไป บ่ได้นับสำเร็จว่าใส่จักหลัง นี่ หมดเหยียบ ไอ้ยะ หางเหรียญงามๆไหม แต่ว่าหลังนี่คือบ่เห็น ผมได้ใส่บ่นี่ บ่ได้ใส่ มาใส่อยู่พี่ โอ้ยบ่ดีดบ่ดีด โดนบ่วงครับผม บ่วงโดน นี่กับบ่ดีดบ่วงโดนครับพี่น้อง เป็นไหน บ่ตายตัวนี้ ว่าอยู่บ่วงมันล่มครับผม เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับผมเดี๋ยวขอจัดการก่อนตัวบ่ใหญ่ กลับไปแล้วพี่น้องเราสุดท้ายแล้วนี่ บ่เข่ากลับครับ แต่ว่าเข่าบ่วง 4 แต้มแล้วก็พอใจแล้ว ชึบ นี่ครับผม สวยๆอยู่ไป มึงบ่วงต่อ โอ้ยผ่านบ่ถือ ใส่ไปอีก บ่ผ่าน บ่ผ่าน อ่ะหมู่นี่คือบ่ผ่าน บ่ผ่านบ่วงครับ ทางนี้ผ่านอยู่พี่น้อง หนูขาต่ำเหรอครับอยู่นี่ โอ้ยผ่านบ่วงหมด คือบ่ถือกเนาะ อาณาจักรมันเลยเหรอพี่น้องอยู่นี่ เฮ็ดไว้ไหมครับผม ไอ้ยะ ผ่านแบบใด ผ่านแบบใด ผ่านบ่วงแบบใด บ่อยู่ เมื่อต่อว่าพี่น้อง เมื่อแล้ว เมื่อแล้วครับผม ใส่ถิ่มไว้นี่แหละเมื่อแรงเดี๋ยวมาเมืองใหม่ 4 แต้มสวยแล้ว ให้บ่วงถิ่มไว้นี่ เดี๋ยวค่อยมานั่นเอา เดี๋ยวค่อยมาเมืองมันเอา อาจสิมาใส่นี่น้ำเหมือนแรง มันหนูหน่อยครับอยู่นี่ ไปพี่น้องสรุปผลงานกัน ช่วงนี้เป็นแต่ไอ้หนุ่มสี่แต้มเลยพี่น้อง มันบักยักษ์ตัวนี้นะ ปื๊ด 7-8 ขีดได้ครับผม บ่ถึงโลแล้วครับนี่ เกือบโลละ 8 ขีดได้อยู่ บ่ 7 กับ 8 ใหญ่แฮง อ้วนแฮงครับผม โอ้โห พี่น้องครับ หนังอึ้งตึง ปากฮูเลย ฮูใหม่ๆ งามๆ เลยนี่ เรียบร้อยเลยครับ เจอเหยื่อกะปูเข้าไป ใส่อัดปากฮูไว้ นี่ก็หมูงามๆ ครับผม หนูขาต่ำตัวนี้ ขาสั้นๆ น้อยๆ นี่ ตัวนี้ หนูขาต่ำตัวหนึ่ง นี่ลูกหนูพุกครับ ขามันใหญ่ครับผม ดำๆ ขาดำๆ ใหญ่ๆ หนูขาต่ำสด ขนสั้นๆ ตีนน้อยๆ นี่ สี่แต้มครับผม ครับ หลายหลังอยู่ 14 15 16 หลังพุ้นละ สวยเหรอ พี่น้องครับ 6 โมงกว่าเลยเด้นี่ เบิ่ง อาญาบ่ บักใหญ่เฮา จัง บอกแล้ว โอ้โห จะได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจนี่เด้อ ว่าสิเป็น YouTube หรือว่า Facebook ครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติ ช่องน้อยๆ คนอีสานบ้านเฮาคือเก่าเหรอพี่น้อง ช่วงนี้ได้บักใหญ่ซุมื้อเลยครับผม เบิ่ง จังแฮง บักยักษ์ เดี๋ยวกลับบ้านไปสั่งให้เบิ่งตัวนี้ บ่ 7 กับ 8 ละพี่น้องครับ บ่ถึงโลหรอก มันใหญ่อีหลีครับ อู้ย ขอบคุณหลายๆ ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ